ดังๆอีแม่ดังๆ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ มาก็ตบมือเบาแท้แม่ มาบักหลายหนึ่งมาเบิดบลบือหุ่น ตบดังๆให้อีลาได้ยินเนี่ยจ้า
โอ้ย ว่ามันเบิดบ่ระเบือเด้โกสุมกับมาหน้าเสียกก็มี
แม่นบอกค่ะ
พูนขามไปหอดทั้งพยักพุ่นก็มีหน้าดุลกับพร้อม
โอ้ อีหลาโมโหนะว่าสารคามมีจากอำเภอ
ไหวจะข่อยกับโบจักเด้
<laughs> เขาว่าสารพะเออสารภาพบ่จ้ะโอ้ยโอ้ยอีกแล้วสารคามน้ำบ่ต้องแม่นบ่จ้าน้ำอีหยังแม่
น้ำอาบน้ำอาบเขาว่าอาบน้ำกันดอก
โอ้ <laughs> โอ้ยบ่หยอกบ่แน่จักหน่อยเนาะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ลูกสาวพักเสียงข้าวนะครับพ่อหวาดนะครับพ่อหวาดกล้องโสบัตรวังไฮเดอร์ไปหาลูกสาวอยู่หลังหันจะข้าวแน่เพิ่นทานะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับพี่น้องครับพี่ไหน
แม่จ้า
เมื่อนี้ถืออาบน้ำไปลูกมีผู้หดน้ำมีหลาไป
บ่ทันมีอีแม่บ่ให้โฮดดอกจ้า
<laughs> เป็นอย่างคือไม่หมด
แม่หน่อยหวงแม่นบ่แม่
ใส่แม่หน่อยนี่ใส่ได้ดิ
พูนอยู่หุ่นมีลูกสาว
มาจอบเบิ้งลูกมาจอบเบิ้งลูกสาวดีแถว
ลูกสาวผู้เดียวเนาะแล้วก็หวงแล้วเนาะ
แมน
อันนี้ล่ะแล้วก็สิว่ามันบ่งามจังซี่ไผได้ไปมันก็สิเป็นแต่อันแต่อยากอายเขาเจ้าแล้วเลยบอกว่าบ่ต้องเอาหัวดอกเพิ่นว่า
เออ
บ่หยอกกันแน่แม่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะโอ้ยมากันตั้งบักหลายคนคือบ่พากันลุกขึ้นเต้นซอยหลาเนี่ยจ้าแม่
มาสุดเต็ปีใหม่ไทยกันละอวยพรในกับพี่กับน้องที่มาร่วมการร่วมงานสังพันธ์สุดทุกคน
จ้า อีหลาก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อปีใหม่ปีนี้อีหลาบ่ขอหยังหลายจ้าขอคนละสามร้อยก็พอแม่
วายเอาไปยังสามร้อยเลยนี่
บ่หยอกเราบ่หยอกเอาเพิ่นก็จกให้อีหลีได้อล่ะสามร้อยนี่
โอ้เลี้ยวเห็นเพิ่นเลี้ยวเห็นสามร้อยอยู่ทางนี้
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
กับงานเพลงนี้ครับที่สร้างชื่อเสียงให้สาวน้อยผู้นี้ขึ้นยืนอยู่บนวงการกับงานเพลงนี้ครับหอบฝันมาหลังฮ้าน
ขอบคุณค่ะพ่อเด็กตาดำๆก็ทุดมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จึงทำเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำเสียงใจที่มี บอกกับความฝัน พร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ ขอบพระคุณระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ ที่สู่มาน้ำมีลาตลอดเนาะจ้า ขอบพระคุณทุกอย่างที่ทำให้เด็กคนนี้มีอนาคตที่ดีกับเขานะคะ อีหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า สุขสันต์วันสงกรานต์เด้อแม่เด้อ ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้า หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี น เขา กราบลงตังลงเปล่า ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลังฮ้าน ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ สุขสันต์วันเกิดแม่นุชด้วยนะคะ พิเศษพิเศษให้ผู้สาวด้านหน้าเวทีกันแล้วกันนะคะเด้อ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป ยกใหญ่ซ้ายสะโพกไปน้ำกันเด้อจ้ะ โอ้พี่ชายดมที่ไอยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตรา แม่นบ่จักวันลากับพ่อได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ตามต่อย ทางเลือกก็น้อยมากนี่ด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากิน อยู่ที่เมืองอุดรยังไงจ้า เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้เอียงก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่จะเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นกาอยู่ สาวโสดสองมือขึ้นไหวนะจ๊ะ เฮ้เฮ้ พร้อมกันนะจ๊ะ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มี สตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเจ้า มาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป เฮ้ เสียงปรบมือสวยๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ส่งข่าวโชว์ต่อไป